ครับคุณชนินทร์ชัยยางกูลที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณนุ๊กธนดลและคุณป๊ายปายโอริโอครับ นี่เป็นรางวัล D Online Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปรางวัลข้าราชการไทยตัวอย่างสิงห์ดาวเงินนะครับรางวัลข้าราชการทหารตัวอย่างดีเด่นพันเอกหญิงนันทิดาอุ่นจันทร์ครับ
ต่อไปเป็นหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ